สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ2 ทุ่มตรงวันอาทิตย์สดๆแบบนี้นี่คือรายการเสรีดราม่าครับทุกเรื่องราวดราม่าในสังคมไทยวันนี้ก็จะหมดไปเพราะเราจะได้คุยกันแน่นอนแต่ก่อนจะพบกับอาจารย์เสรีนะครับย้ำช่องทางการรับชมและการติดต่อสื่อสารกันสักหน่อยครับอย่างแรกครับช่อง True 71 หรือ 48 นะครับเข้าไปเปิดชมได้หรือจะไปชมทางเว็บไซต์ก็ได้ครับ superent.co.th นะครับหรืออยากจะแปะข้อความหรือเรื่องราวที่เป็นดราม่าใน Facebook นะครับง่ายๆครับ Facebook/ เสรีดราม่าได้เลยนะครับเดี๋ยวทีมงานจะไปไล่เรียงออกมาตั้งเป็นคำถามให้อาจารย์ตอบกันนะครับส่วนจดหมายนะครับขึ้นตอนนี้เลยครับจดหมายนะครับ จดหมายฉบับใดที่เขียนมาแล้วทีมงานเลือกมาตอบกันนะครับเรามีของที่ระลึกเป็นเสื้อของรายการมอบให้ด้วยนะครับสุดท้ายสดๆครับเบรกสุดท้ายของรายการเราจะตอบ SMS กันครับส่งมาที่ 4642200 นะครับถามกันมาทักทายเข้ามาเดี๋ยวช่วงสุดท้ายของรายการเราจะตอบคำถามกันและตอนนี้คนสำคัญของรายการอยู่ข้างๆเราแล้วครับดร.เสรีวงษ์อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หายไป1 สัปดาห์เนาะคิดถึงกัน
7 วัน
7 วันก่อนจะเข้าเรื่องก็มีเรื่องราวดราม่าที่แบบ
ค่ะ
เราก็งงคนในโซเชียลก็งง ก็ว่าอาจารย์ก็งงเพราะเมื่อกี้ตอนเตรียมตัวบอกอาจารย์ว่าจะถามเรื่องนี้อาจารย์ก็งงเรื่องของ เป็นเรื่องร้อนที่อื้อฉาวของภรรยานายพลท่านหนึ่งที่เผอิญไม่รู้เผอิญหรือเปล่าล่ะมีการทะเลาะเบาะแว้งไปถีบคนท้องที่ท้อง4 เดือนอันเนื่องมาจากเหตุผลที่ว่าลูกของคนท้องอายุ2 ขวบเนี่ยเปิดประตูรถไปโดนรถเบนซ์ป้ายแดงของเขาเรื่องราวมันเกิดแบบนี้ก็มีการถีบกันมีการดราม่าด่ากันในโซเชียลแน่นอนเยอะแยะไปหมดวันนี้ฮะเดี๋ยวให้ดูภาพก่อนอาจารย์ ที่เห็นลุกขึ้นมาเสื้อลายหลอกดอกนี่ก็คือคุณภรรยาคุณนายพลนะครับหลังจากเหมือนเขาตีกันแล้วเขาก็ล้มลงนะครับ ก็ภาพเหตุการณ์ก็ถ่ายไกลๆอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันบอกได้ว่ามันมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นมีการถีบกันล้มลงแล้วก็เป็นเรื่องของผู้หญิงที่ท้องกับผู้หญิงที่มีอายุท่านหนึ่ง
อืม
ซึ่งเขาบอกว่าเรื่องไปจบที่โรงพักครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ลงบันทึกประจำวันเพื่อรอผลตรวจร่างกายของภรรยาซึ่งผลออกมาว่าเด็กในท้องปลอดภัย
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยก็มีการไกล่เกลี่ยเกิดขึ้นครับโดยคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีอาจารย์
ค่ะ
เธอบอกว่าเธอเป็นประธานองค์กรทำดีก็เป็นผู้ไกล่เกลี่ยที่สน.ทองหล่อโดยคู่กรณีทั้งสองท่านเนี่ยก็มานั่งอยู่ด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีภาพตอนที่เขาไกล่เกลี่ยให้ดูภาพแต่ละคนก็มีความรู้สึกว่า เหมือนไม่พร้อมจะไกล่เกลี่ย <laughs> คุณน้องเนี่ยมีหน้าพี่บุ๋มคนเดียวที่ยังปลาบปลื้มแล้วก็มีความสุขนะฮะหน้าของคุณภรรยานายพลเนี่ยก็หงิกนะครับหน้าน้องเนี่ยภรรยานายพลใส่เสื้อสีดำ
คือพี่เห็นรูปนี้ใน Facebook
ครับ
พี่ก็มีความรู้สึกนี่ไกล่เกลี่ยจบแล้วเหรอนะคะเพราะว่าหน้าทั้งสองคนที่ถ่ายรูปรับดอกไม้เนี่ยยังเป็นหน้าหงิกหน้างอทั้งคู่ หน้าที่มีรอยยิ้มเนี่ยคือหน้าผมปนัดดาคนเดียว
ภาพนิ่งอย่างดีนะครับอาจารย์ถ้าภาพเคลื่อนไหวเนี่ยน้องเสื้อเทาที่เป็นคนท้องเนี่ยร้องไห้ไปเรื่อยๆร้องไห้ไปเรื่อยๆตอนนี้ดราม่ามันเกิดอย่างนี้ครับพอหลังจากไกล่เกลี่ยกันเนี่ยชาวเน็ตเขามองว่าพี่บุ๋มเนี่ยดูเข้าข้าง ฝั่งภรรยานายพลท่านเนี้ยมากเกินไปเพราะมีการแบบเหมือนกับพูดว่าทำเพื่อชาตินู่นนี่นี่นั้นก็เลยเป็นดราม่าว่าเอ๊ะทำไม
อันนี้พี่เห็นแต่ภาพนิ่งก็เลยไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรกันบ้าง
เขาบอกอย่างนี้ฮะชาวเน็ตบอกว่าเข้าข้างคู่สามีภรรยาท้องเกรงว่าจะไม่รับความเป็นธรรมเนื่องจากคู่กรณีเป็นเมียนายพลแล้วก็พี่บุ๋มเองก็ดูไม่เป็นกลางเพราะ มีการพูดชื่นชมในตำรวจนายพลท่านนี้ว่าช่วยเหลือแรงงานหญิงไทยนู้นนี่นี่ให้มองจุดนี้คนก็เลยดราม่าอย่างเงี้ยมาไกล่เกลี่ยได้ไหมอาจารย์ในเมื่อเราแบบเหมือน เบนไปข้างใดข้างหนึ่งแล้วเนี่ยอาจารย์
คือถ้าพูดไกล่เกลี่ยเนี่ยก็เป็นการแต่บังเอิญอย่างที่พี่บอกพี่ไม่ได้เห็นข้อความนะคะ
ครับ
เพียงแต่ว่าที่พี่แปลกใจก็คือว่า ภาพที่เห็นเนี่ยเขาเขียนแคปชั่นข้างล่าง
ครับ
ว่าไกล่เกลี่ยกันไปแล้วเนี่ยแต่พี่เห็นหน้าสองคนเนี่ยพี่คิดว่ามันเหมือนยังไม่ได้ไกล่เกลี่ยค่ะ
เนาะถ้าไกล่เกลี่ยกันไปแล้วเนี่ยหน้ามันควรจะเหมือนโอเคเธอก็ขอโทษฉันฉันก็รับคำขอโทษเธอแล้วไปแล้ว
แล้วยิ้มแย้มแจ่มใส
ใช่เราต่างคนต่างจะไม่ยุ่งกันแล้วนะมันเป็นอดีตมันเป็นอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นแต่ภาพเนี้ยจริงๆในวันนั้นเนี่ยคุณผู้หญิงเสื้อดำเนี่ยเขาก็เหมือนกับออกมาพูดบอกว่ามันก็ไม่ได้เป็นเขาทำคนเดียวนะมันเป็นการทะเลาะกันอย่าใส่สีตีข่าวมากอันนี้ฝั่งผู้หญิงที่เป็นภรรยานายทหารส่วนฝั่งน้องที่เป็นคนท้องก็บอกว่าเหมือนกับก็โดนถีบ ฉันก็โดนถีบน่าจะเห็นใจว่าเราท้องคุณภรรยานายพลก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเธอท้องอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
แต่ชาวเน็ตเขาก็บอกว่า ภาพท้องเนี่ยน่าจะชัดเจนเขาว่ากันอย่างนั้นเพราะฉะนั้นพี่บอกเรื่องนี้สรุปยากมากนะคะเพียงแต่ว่าถ้าพี่สรุปตามภาพนิ่งที่พี่เห็นพี่เชื่อว่าความรู้สึกยังไม่ใช่
นะ ครับ อ่าฮะ
นะความรู้สึกยังไม่ใช่อย่างแน่นอนนะฮะคือ
ยังไม่มีการไกล่เกลี่ยกันจริงๆ
ผมอาจจะทำหน้าที่ได้ไกล่เกลี่ยไปแล้วแต่ว่าเมื่อสรุปจบเนี่ย หน้าของคนสองคนไม่ทำให้เราเห็นว่าจบ
ก็เลยดูเหมือนไม่ไกล่เกลี่ยอาจารย์ก็ถามเป็นความรู้หน่อยสมมุตินะเรื่องราวนี้มันไม่เกิดขึ้นไม่มีเวลาคนเราทะเลาะกันเรื่องแบบเนี้ย ตำรวจจะจับใครมันเหมือนต่างคนก็ต่างกระทำใส่กันด่ากันไปด่ากันมาแล้วก็ตบกันไปถีบกันมาอย่างเงี้ยโดนปรับทั้งคู่มาอาจารย์
โดนค่ะ
เนาะก็น่ะ
ทะเลาะวิวาทโดนทั้งคู่ค่ะ
ใช่เพราะว่าจริงๆเรื่องมันเกิดจากมีการเปิดประตูไปชนกันด่าทอกันทนไม่ไหวก็เลยตบตีกันตอนนี้เรื่องมันมาดังเพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกนี้อย่างที่บอกโซเชียลมันแน่นหนาเหลือเกินถ่ายมาโพสต์ปุ๊บมันก็เป็นเรื่องอันนี้เรื่องเขาทะเลาะกันแล้วเรื่องคนสมมติวันหนึ่งก็รู้สึกว่ามีเพื่อนทะเลาะกันก็อยากไปเป็นคนไกล่เกลี่ยคนไกล่เกลี่ยที่ดีอาจารย์เราต้องมีคุณสมบัติประมาณไหนครับ
ก็คือเราต้องฟังความทั้งสองข้าง
ครับ
แล้วก็คำพูดคำจาของเราเนี่ยก็ต้องไม่แสดงว่าเราเอ็นเอียงข้างใดนะครับ เราพยายามให้ทั้งสองคนนั้นเนี่ย แสวงหาจุดร่วมด้วยกัน หาประเด็นที่เรายอมรับร่วมกันนะครับคนไกล่เกลี่ยเนี่ยไม่ควรจะมีการ judge หรือไม่ควรจะมีการประเมินฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะหลีกเลี่ยงการประเมินเพื่อไม่ให้มีความรู้สึกว่าเราเข้าข้างใดถ้าเราประเมินว่าคนนี้เป็นอย่างนั้นคนนั้นเป็นอย่างนี้เนี่ยไม่ดีค่ะ
ก็นั้นเป็นอย่างนี้ ก็จะเป็นคนกลางไม่ได้เนาะ
ค่ะ
ก็เรื่องราวคงดำเนินต่อไปครับคุณผู้ชมเพราะว่าเหมือนกับว่าอย่างที่อาจารย์บอกภาพมันดูเหมือนไม่ไกลเกลี่ยแหละเขาคงดำเนินการอะไรต่อไปเนาะ
ก็อย่างที่พี่บอกพี่ไม่ได้ยินเขาไกล่เกลี่ยกันอย่างไรจึงไม่สามารถวิจารณ์ได้ขอวิจารณ์แค่ภาพที่ปรากฏ
เนาะ
ว่าภาพที่ปรากฏมันฟ้องว่าดูเหมือนยังไม่จบ
ก็ว่ายังไม่จบยิ่งถ้าอาจารย์ดู ไม่จบแล้วครับคนนึงก็ไม่ได้ยอมรับอีกคนนึงก็ยังรู้สึกโกรธกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็เหมือนเป็นหนึ่งเรื่องที่ออกมาแล้วยังไม่จบคงจะต้องตามต่อไปแต่ที่ต้องตามแน่ๆนะฮะตอนนี้คุณบุ๋มเนี่ยกลายเป็นโจทย์รายใหม่คือตอนนี้ทะเลาะกับคนใน พวกเขาเรียกอะไรพวกเว็บเพจต่างๆจาเอยอีเจี๊ยบเลยก็ลุมตีกันอยู่ตอนนี้ ว่าเหมือนกับว่าเอ๊ะเธอมีสิทธิ์อะไรไปไกลเกลี่ยเธอไม่เป็นกลางอะไรเงี้ยโอ้ยเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะช่วงนี้ให้เขาดำเนินไปเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาสรุปกัน
พี่คิดว่ามันคงมีสองประเด็นที่ ผมคงต้องเคลียร์ให้ได้ก็คือข้อหนึ่งเนี่ยเขากล่าวหาไม่เป็นกลางผมก็ต้องอธิบายว่าการพูดประโยคนั้นประโยคนี้ที่ถูกกล่าวหาไม่เป็นกลางมันคืออะไร
ครับ
กับอันที่สองก็คือการที่ผมเข้าไปตรงนี้เนี่ยคงต้องบอกสถานะให้ชัดเจนว่าเข้าไปในฐานะอะไรนะคะเพื่อที่จะทำให้ เราเนี่ย ภาษาฝรั่งเรียก relevant ก็หมายความว่าตรงประเด็นกับเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นนะคะเหมือนอย่างเวลาถ้าเกิดมีข้อพิพาทระหว่างธุรกิจกับ ผู้บริโภคเนี่ยและคุณ สมหวังอองเอคุณ สารีอองสมหวังเข้ามาเนี่ยมันเห็นสถานะ
ครับ
ว่าเธอเป็นคนปกป้องคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ หรือว่าถ้าเกิดมีผู้หญิงถูกทำทารุณกรรมแล้วก็คุณปวีณามาเราก็จะเห็นว่าเพราะมูลนิธิปวีณาทำหน้าที่ทางด้านนี้โดยตรงทีนี้การที่บุ๋มเป็นประธานอะไรนะ
เข้ามา องค์กร ทำดีครับ
องค์กรทำดีอันเนี้ยบุ๋มคงต้องชี้แจงให้คนรู้จักองค์กรนี้
ว่าเราทำเรื่องอะไรเป็นหลัก
พันธกิจขององค์กรนี้และการที่เข้ามาตรงนี้มันสอดคล้องกับ องค์กรตรงไหนอย่างไรเพราะฉะนั้นต้องอธิบายตรงนี้ถ้าผมอธิบายตรงนี้ได้ก็จะทำให้การดราม่าด่าว่าต่างๆเนี่ยหายไป
หรือไม่ หายไปเนาะแต่ให้อาจารย์อธิบายเห็นชัดนะครับ
ค่ะ
คนที่คุ้มครองผู้บริโภคเขาก็จะมาเคลียร์เรื่องผู้บริโภคไม่ได้สิทธิที่แน่นอน อย่างคุณปวีณาทำเรื่องเด็กและสตรีเมื่อเด็กและสตรีมีปัญหาก็เข้ามาแน่นอน
หรือครูหยุยครูยุ่นเข้ามาเวลาเด็กโดนทำอะไรใช่
เด็ก ดังนั้นแนะนำว่าพี่บุ๋มต้องบอกก่อนว่าองค์กรทำดีเนี่ยเราทำเรื่องอะไรพันธกิจของเราคืออะไรเมื่อกี้ที่ให้คุณผู้ชมดูนะครับมันเป็นดราม่าระหว่างพี่บุ๋มซึ่งตอนนี้กำลังศาสตร์กับเว็บเพจดราม่าแอดดิตซึ่งทีมงานเนี่ยก็กำลังตามอยู่อาจารย์เดี๋ยวสัปดาห์หน้าน่าจะได้มาสรุปกันเนาะดีไม่ดีเนี่ยตอนนี้ถ้าคุณผู้ชมดูอยู่หน้าจอครับจะเป็นเหมือนกับดราม่าแอดดิตเขาก็เหมือนกับ
เอามาคุยกันนะดูซิว่า
พูดถึงสิ่งที่พี่บุ๋มทำทางด้านขวาพี่บุ๋มเองก็ตอบกันไปสาดกันไปสาดกันมามันยังใหม่มากครับเราก็เลยยังไม่กล้ามาสรุปเดี๋ยวกลายเป็นว่าเล่าแล้ว
ก็อย่างที่บอกอะมีสองประเด็นก็คือว่า
ไม่ได้อรรถรส
ในการที่คนเขาได้ยินคำพูดคำจาแล้วเขามองไม่เป็นกลางอันนี้บุ๋มก็ต้องอธิบายให้ได้นะคะส่วนอันที่สองก็คือสถานะที่เข้ามาว่าเข้ามาในสถานะอะไรก็ต้องอธิบายให้ได้เช่นเดียวกันค่ะ
แวะ SMS กันหน่อยดีกว่าเขาบอกว่าอะไร SMS มาบอกขอความกรุณาเถอะค่ะขอความกรุณาอะไรเดี๋ยวนี้ทุกรายการเลยทำไมพี่โดนนั่งไขว่ห้างออกอากาศเดี๋ยว นั่งไม่ได้คุณผู้ชม ไม่นั่งก็ได้ค่ะตายแล้วอ่านมีแกมี SMS ไหม
โชคดีจังเลย
ของที่อาจารย์มี
พี่มีโต๊ะบัง
คือคุณผู้ชมของก๊อฟอะ
เพราะพี่จะทำอะไรยังไงก็ได้
ถ้าไม่นั่งออกอากาศมันจะนี่มากแต่ถ้ามันงี้มันจะแบบแต่ว่าได้ค่ะเพื่อเอาใจคุณผู้ชม
อันนี้นะไม่ได้เข้าข้างกอล์ฟเขานะเขาเป็นกระเทยค่ะเขานั่งถ่างขาไม่ได้แค่นี้แหละนะคะคือถ้าเขาเป็นผู้ชายตามนี้เขาจะถ่างละค่ะ
อาจจะนั่งอ๋อไม่เดี๋ยวผมเราลองนั่งดูก็ได้มันไม่
ไม่ได้ไม่ได้กุลสตรีไม่ควรจะทำนะคะ
ได้เลยอะ แต่เพื่อ
กุลเก
ไม่ควรทำแหม
ไม่ถ่างขานะคะ
ทีมงานแกล้งแน่ๆเลยฮะใส่ไว้ในหูว่าช่วยอ่าน SMS นี้หน่อย ไม่นั่งก็ได้ไปที่รีวิวที่2เรื่องพี่บุ๋มอย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวก๊อฟทีมงานจะตามแล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าอาจจะโฟนอินพี่บุ๋มกันเล่าเรื่องจะหน่อยไปเรื่องที่2อาจารย์เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวเขาบอกว่าเป็นรีวิวเที่ยวภูกระดึงโดนโจมตีเหตุสลักลงชื่อบนต้นไม้เขาบอกว่าเป็นสมาชิกพันทิปท่านหนึ่งเขาก็ไปเที่ยวภูกระดึงภูเรือกับแฟนจากอุบลถึงเลยด้วยมอเตอร์ไซค์งบเพียง
ค่ะ
3,500 ทุกอย่างเกือบจะดีหมดแล้วอาจารย์มาตกม้าตายอันสุดท้ายคือเป็นรูปที่เขาสลักชื่อนี่ไปขูดที่ต้นไม้เป็นชื่อเขากับแฟนนะครับ พอทุกคนดูกระทู้ก็ตอนแรกก็ชื่นชมพอมันสุดท้ายก็ตายแล้วมีรูปนี้ก็เลยเกิดประเด็นดราม่าว่า มันเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำกับธรรมชาติ
อย่างยิ่ง
นั่นแหละฮะก็เลยเนี่ยก็ความเห็นก็บอกขีดแบบนี้ไม่ควรนะครับแค่นี้ภูกระดึงก็มีภาพเขียนจากนักท่องเที่ยวเยอะมากแล้วไม่ต้องการแล้วก็บอกว่าจริงๆทำดีมาโดยตลอดแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องไม่ถูกต้อง
หน้าผาโขดหินต้นไม้โต๊ะเรียน
ครับ
ฝาห้องน้ำ
อ่า
ไม่ใช่ที่ที่จะเขียนวรรณกรรม นะคะ คุณจะรักใครบอกใครคุณก็ไปบอกรักในส่วนตัวคุณ
ไหนๆก็มีรูปก็เธอถ่ายรูปคู่กันแล้วก็พิมพ์บอกรักกันก็หมดเรื่อง
ใช่
ไม่ใช่มาทำอย่างนี้เพราะอย่างเงี้ยเวลาเราไปเที่ยวล่าสุดก็เพิ่งเห็นภาพไม่แน่ใจน่าจะเป็น กระบี่เลยที่เป็นโขดหินแล้วอยู่ฝรั่งก็ไปกราฟฟิตี้ใส่ก็แบบ
ไม่สมควรค่ะคือเราอยากจะให้ธรรมชาติเนี่ยมันงดงามอย่างไม่มีอะไรไปเจือปน
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่ติ๋มบวกเปียกอ้อยบวก อะไรล่ะนอยอะไรอย่างเงี้ยไม่คว
หน่อยแล้วแต่ ไม่ควรทำเนาะ
รค่ะ นะ
ก็เอางี้เอามาให้ดูเพราะว่า เขารีวิวไว้ดีมากคือไปเที่ยวเนี่ยด้วยงบ 3,500 มันทำให้คนไทยไปเที่ยวไทยได้อย่างมีความสุขแต่ พอทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องเนาะก็บอกเอาไว้เป็นรีวิว 2
ไม่ควรทำ
อาจารย์ก็บอกไม่ควรทำก็เห็นด้วยนะครับ นี่คือเรื่องราวดราม่าที่เอามานำเสนอกันไปดูดีกว่าว่าทีมงานเตรียมดราม่าอะไรไว้อีกเยอะแยะเลยไปชมวิทยากันครับเชิญครับ
ดูกันเลยค่ะ
นักปั่นท้านรก ผู้ใช้ถนนฝากเตือนนักปั่นหวิดอุบัติเหตุไม่ได้แอนตี้แค่เป็นห่วง
การปั่นจักรยานออกกำลังกายมันก็ไม่น่าจะมาปั่นในเส้นหลักสังคม ไม่ให้โอกาสแก่ผู้ขับรถใหญ่ สังคมจะมองว่ารถใหญ่ผิดตลอด
เมียอุ้มลูกร้องศาลหลังผัวรปภ.ถูกลอตเตอรี่30 ล้านแล้วชิ่ง สลากกินไม่แบ่งเมียฟ้องผัวใช้เงินล้านฟาดหัวก่อนส่ง SMS ขอเลิกหลังถูกหวย30 ล้านด้านผัวบอกเอาเงินมาปลูกบ้านหวังรับลูกมาเลี้ยงแจ้งเมียใช้เงินฟุ่มเฟือย ครูเค้กครูกระเทยธรรมศาสตร์ไม่ยอมรับ สาวข้ามเพศฟ้องศาลปกครองเชื่อเพศสภาพเป็นเหตุธรรมศาสตร์ไม่รับเป็นอาจารย์ กระทรวงวัฒนธรรมสั่งแบนอาบัติกระแสต่อต้านมาแรง
ฝ้ายจะคิดถึงเราไหม
ที่นี่น่าอยู่แล้วหรือยังอะ
ล่าชื่อเหยียบแสนทวงคืนอาบัติหลังกระทรวงวัฒนธรรมห้ามใช้ชี้ฉากพระเณรใช้ความรุนแรงส่อชู้สาวไม่เคารพพระพุทธรูปหวั่นสะเทือนพุทธศาสนาขอหนังเดือดจวกเรื่องจริงเสื่อมยิ่งกว่า ผู้กำกับขรัวโตประกาศไม่มีศาสนา ผู้กำกับขรัวโตโผล่ให้กำลังใจหนังอาบัติพร้อมประกาศเลิกนับถือศาสนาพุทธลั่นศาสนาไม่เคยให้อะไรนอกจาก หนังพรหมจรรย์สวยพันสยองเนื้อแนบเนื้อ ทุ่มจัดหนักเลิฟซีนร้อนพรหมจรรย์สยองชาวเน็ตรอผลโดนแบนหรือแค่ติดเรทไม่เป็นธรรมฟ้องศาล
เมญ่าไม่เปิดใจอะ เมญ่าก็คงไม่รู้จักกับความรักนะ
ต้องการแค่นี้ใช่ไหม
นี่คือเรื่องราวดราม่าประจำสัปดาห์นี้นะครับ ที่เรานำมาให้อาจารย์ได้ดราม่ากับคุณผู้ชม ซึ่งมันมากมายนะครับ มีทั้งเรื่องศาสนาเรื่องกีฬาเรื่องสังคม เอาอย่างนี้ อาจารย์เริ่มต้องทำใจหน่อยหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเราเบรกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเบรกหน้านะครับ มาไล่เรียงกันทีละเรื่องสักครู่เดียวครับ